เห็นไหมคะพี่น้องว่าการที่พี่น้องหนึ่งท่านได้ยินประสบการณ์ในการนมัสการของเราครั้งแรกเนี่ยมันจะมีสถานการณ์ที่ให้พี่น้องคนนั้นคิดถึงพระเจ้า เนาะคิดถึงพระเจ้าอาจจะไม่ได้คิดถึงในวันนั้นทีเดียวแต่ว่ามันมีเหตุการณ์ที่แบบสุดๆก็แบบ ไปหาหมอก็ไม่ทัน รถอะไรก็ไม่ทันนั้นนะคะโทรก็ไม่ทันแต่พระเจ้าอยู่กับเราเสมอเนาะขอบคุณพระเจ้าหนุนใจ ให้ คุณตานะคะมาร่วมสามัคคีธรรมกับเราทุกวันเสาร์นะคะ เราจะชื่นชมยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้าเราจะมีสามัคคีธรรมที่เมื่อพระเจ้าเสด็จ มาประทับอยู่ท่ามกลางเราเนี่ยเราจะเต็มล้นด้วยสันติสุขซึ่งโลกนี้ให้เราไม่ได้ เอเมนขอบคุณพระเจ้าเราทำได้เกียรติให้กับพระเจ้าปรบมือด้วยกันค่ะ
Yeah. แดนดินสยามงามตาน่าชื่นชม ผู้คนเปี่ยมสุขทุกคลายไป แต่มีบางสิ่งที่ยังขาดหาย ข่าวประเสริฐนำทางสว่างใจ ข่าวประเสริฐเพื่อคนไทย จากองค์พระเยซูผู้ทรงไทย ความรักยิ่งใหญ่ไม่เสื่อมคลายให้ชีวิตใหม่พ้นภัยนิรันดร จากเหนือจรดใต้หัวใจเดียวกัน ต่างเชื้อ
มาเถิดพระเยซูคริสต์ องค์พระผู้เป็นเจ้า องค์จอมเจ้านายกษัตริย์เหนือกษัตริย์ทั้งปวงเชิญพระองค์เสด็จเข้ามาในประตูเมืองจังหวัดตรังเถิดพระองค์เชิญเข้ามาครอบครองเถิดพระองค์เราทูลขอประชากรในจังหวัดตรังต่อพระพักตร์ของพระองค์ในเวลานี้พระเจ้าประทานประชากรทุกดวงวิญญาณให้กับเราทุกคนเป็นมรดกแก่เราเป็นกรรมสิทธิ์ของเราพระบิดาเจ้าวันนี้เราขอประกาศชัยชนะเหนือจังหวัดตรังกษัตริย์ที่ชื่อว่าองค์พระเยซูที่ได้เสด็จมาที่นี่แล้วโอ้ฮาเลลูยาพระเจ้าแสงสว่างของพระเจ้าจงเกิดขึ้นในจังหวัดตรังพี่น้องให้เราประกาศแสงสว่างของพระเจ้าร่วมกันเราเป็นหนึ่งเดียวกันพระเจ้าประทานแสงสว่างให้เกิดขึ้นในปฐมกาลอย่างไรวันนี้พระเจ้าเราขอร่วมมือเชื่อมต่อกับอาณาจักรสวรรค์ด้วยความเชื่อของเราในนามของพระเยซูคริสต์แสงสว่างจงเกิดขึ้นในจังหวัดตรังแสงสว่างจงเกิดขึ้นและปกคลุมจังหวัดตรังเถิดพระเจ้าทุกดวงวิญญาณในจังหวัดตรังจะได้รับความรอดไปอาณาจักรสวรรค์นิรันดร์พระเจ้าทรงหวงแหนคนในแผ่นดินนี้พระเจ้าขอพระองค์เทการฟื้นฟูลงมายังแผ่นดินนี้ขอพระเจ้าเทการเยียวยารักษาลงมาในแผ่นดินนี้ ขอพระเจ้าอภัยความผิดบาปให้กับคนในแผ่นดินนี้พระเจ้าบรรพบุรุษของแผ่นดินนี้ขอพระเจ้าทรงโปรดเยียวยารักษาแผ่นดินนี้แผ่นดินหัวใจของคนจังหวัดตรังให้หายดีพระเจ้าขอพระเจ้าเทแรงปราณในชีวิตเทพระวิญญาณบริสุทธิ์ลงมาประทานชีวิตให้กับคนจังหวัดตรังพระเจ้าให้เขาได้ยินได้ฟังข่าวประเสริฐให้เขาเกิดแปลงปราณในหัวใจให้เขาได้เห็นการอัศจรรย์เมื่อเขานึกคิดถึงพระเยซูเมื่อเขาคิดถึงพระนามของพระองค์เมื่อเขาขอการช่วยเหลือพระบิดาเจ้าพระองค์ทรงสถิตอยู่ท่ามกลางเราและพระองค์ก็อยู่ท่ามกลางจังหวัดตรัง พระเจ้าอวยพรจังหวัดตรัง เราจะเห็นการพลิกฟื้นจังหวัดตรังเราจะเห็นการฟื้นฟูจังหวัดตรังพระเจ้าเราจะเห็นความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเกิดขึ้นในคริสเตียนในจังหวัดตรัง พี่น้องที่รักเราอธิษฐานร่วมกันในนามพระเยซูเราจะอธิษฐานเผื่อผู้นำในจังหวัดตรังนะคะพี่น้อง
ข่าวประเสริฐเพื่อคนไทย จากองค์พระเยซูผู้ทรงไทย ความรักยิ่งใหญ่ไม่เสื่อมคลายให้ชีวิตใหม่พ้นภัยนิรันดร จากเหนือจรดใต้หัวใจเดียวกัน ต่างเชื้อชาติพันธุ์แต่เป็นพี่น้อง พระองค์ทรงเรียกให้มาร่วมกัน ในความรักพระองค์ผูกพันใจ ข่าวประเสริฐเพื่อคนไทย จากองค์พระเยซูผู้ทรงไทย ความรักยิ่งใหญ่ไม่เสื่อมคลายให้ชีวิตใหม่พ้นภัยนิรันดร มาเถอะพี่น้องรวมใจสรรเสริญ ประกาศข่าวดีให้ก้องไปทั่ววา ความรอดมีจริงไม่ต้องกลัว พระพรหลั่งมาไม่ขาดเลย ข่าวประเสริฐเพื่อคนไทย ขอคนจากองค์พระเยซูผู้ทรงไทยผู้ทรงไทยความรักยิ่งใหญ่ไม่เสื่อมคลายให้ชีวิตใหม่ พ้นภัยนิรันดร
นี่ปลาที่ได้มาเมื่อวานนะครับพี่น้อง